แล้วก็อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ อยู่ๆก็เห็นพาดหัวข่าวมานะครับ คือเราเพิ่งพูดเรื่อง de-dollarization กันไปสัก อาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับ เรื่องทองคำที่บอกว่ามันเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ผลักดันราคาทองคำขึ้นมานะครับ แต่ de-dollarization เนี่ยเราคุยกันไปเองหรือว่าจริงๆแล้วข้างหลังทางฝั่งสหรัฐเนี่ยเขาก็มีความกังวลเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันเสียงเนี้ยเสียงเรื่องการออกห่างจากเงินดอลลาร์เนี่ยมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆนะครับคือมันไม่ใช่แค่พวกเราเนี่ยอาจจะพูดกันไปเองอุปทานหมู่คิดกันไปเองนะครับล่าสุดเนี่ยมีข่าวออกมาว่าทีมเศรษฐกิจคุณทรัมป์เนี่ยเริ่มหารือกันแล้วนะครับว่า หลังๆเนี่ยประเทศไหนที่เริ่มมาหาแนวทางหรือคุยกันเรื่องจะถอยห่างออกจากเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ย มีความเป็นไปได้นะครับถ้าคุณทรัมป์กลับมาเนี่ยเขาอาจจะมีแผนลงโทษประเทศนั้นๆเนี่ยประเทศไหนที่แบบอย่างปกติเนี่ยเราจะซื้อ commodity เราจะนำเข้าพวกสินค้าโภคภัณฑ์นำเข้าน้ำมันนำเข้าเหล็กอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปแลกเงินดอลลาร์เพื่อเอาไปซื้อใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าหลังๆเนี่ยมันเริ่มมี บางประเทศจริงๆก็หลักๆคือประเทศที่ใหญ่พอที่จะทำได้เนี่ยก็คือจีนนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยเขาก็มีการค้ากับประเทศอื่นๆทั่วโลกเนี่ยเยอะนะครับหลังๆเนี่ยจีนเลยเริ่มมีการไปเจรจากับบางประเทศในแบบในอัตราส่วนที่มันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแหละแต่ว่าอย่างข่าวหลังๆเนี่ยก็คือบอกว่าจีนเนี่ยซื้อน้ำมันจากอิหร่านเนี่ยในบางส่วนนะครับจ่ายเป็นเงินหยวนได้แล้วนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันเริ่มสะท้อนแล้วว่าคือแล้วจีนเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ประเทศโดดเดี่ยวนะครับเขาก็ยังอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า BRICS นะครับที่หลังๆเนี่ยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วยมีการไปเชิญอย่างซาอุดีอาระเบียเชิญUnited Arab Emirates เข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็เลยแบบทางทีมคุณทรัมป์เนี่ยก็เริ่มมีการพูดแล้วก็มี ไปบอกสื่อบางอย่างให้มันมีข่าวออกมานะครับว่าประเทศไหนเนี่ยถ้าคุณเริ่มอยากจะมาทำแนวทางนั้นเนี่ยระวังไว้ให้ดีนะครับ
แต่จริงๆผมว่าเหมือนผลมันจะได้ผลลัพธ์ตรงข้ามหรือเปล่าเพราะทำงี้ก็เหมือนเอาดอลลาร์มาเป็นอาวุธอีกแล้วอะครับอย่างงี้ก็
ใช่
หลายๆคนก็น่าจะกลัวว่าเฮ้ยเอาแต่ใจเหลือเกินนะครับ
ใช่ครับมันอันนั้นมันก็อาจจะเป็นภาพระยะยาวอีกทีครับเพราะว่าแต่ว่าในอย่างน้อยในระยะสั้นเนี่ยมันก็เหมือนกันผมว่ามันก็ขู่ไว้ก่อนว่า อย่างสมมุติอย่างประเทศไทยเราเนี่ยเราก็เป็นประเทศที่กลางๆเราก็ไม่สามารถเลือกข้างได้จะไปจีนหรืออเมริกาอะไรเงี้ยเราก็ เลือกที่อาจเนี่ยประเทศที่แบบอยู่ในจุดยืนประมาณเนี้ยไม่ใช่ประเทศที่ใหญ่มากอะไรเงี้ยเราก็อาจจะ ก็ตามน้ำไปก่อนอะไรเงี้ยครับเพราะว่าถ้าสมมุติ มีประเทศไหนไปทำอะไรแบบเนี้ยอยู่ๆแบบจีนมาเสนอว่าเฮ้ยคุณขายไอ้นี่มาเป็นหยวนให้เราสิอย่างเงี้ยแต่อเมริกาบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณทำงั้นเนี่ยคุณโดนลงโทษนะคุณโดน sanction บางอย่างจากอเมริกาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เนี่ยแหละแรงกระแสของ de-dollarization เนี่ยมันช้าลงนะครับ อย่างทรัมป์เนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้จริงๆหลายครั้งแล้วเหมือนกันเรื่องของดอลลาร์คือทรัมป์เนี่ยเป็น pro ดอลลาร์มากนะเขาบอกว่าคือ เงินที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยก็คือเงินดอลลาร์สหรัฐ ไม่มีอะไรมาแทนได้ทั้งนั้นไม่มีทองคำบิตคอยน์ใดๆเนี่ยไม่สามารถมีอะไรจะมาแข่งได้แล้วก็เขาจะไม่ยอมอันนี้เพิ่งพูดเมื่อต้นเดือนมีนาคมนี่เองว่าเขาจะไม่ยอมให้ประเทศไหนเนี่ยหนีห่างออกจากเงินดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นธีมของ geopolitics อันหนึ่งแล้วกันที่เดี๋ยวมีอะไรสำคัญก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดเข้ามาที่ กลับเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับจริงๆขอเกริ่นก่อนว่าอย่างที่เราบอกไว้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย วิวของค่าเงินบาทตอนนี้มันกลับมา37 บาทต่อ1ดอลลาร์อีกครั้งแล้วใช่ไหมครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าไปดูพวกบทวิเคราะห์ของ House ของฝรั่งต่างชาติเองเนี่ยก็ยังค่อนข้าง bearish อยู่นะครับอย่างที่รอบที่แล้วผมเคยเอาของ Goldman มาเล่าให้ฟังเนี่ยเขาก็ยังบอกว่ายัง bear ค่าเงินบาทอยู่อย่างล่าสุดอันนี้ครับก็ ตัวของฝั่งของ Deutsche Bank นะครับ ก็บอกว่า bear แถมมีเป้ามาให้ด้วยครับเขาบอกว่าเขายังมองเงินบาทเนี่ยอยู่สักประมาณ38ก็คืออาจจะอ่อนกว่านี้ไปได้อีกสักบาทหนึ่งนะครับก็คือตัวแนวโน้มของค่าเงินเนี่ยเรายังอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่อยากจะมาพูดครับว่าช่วงหลังๆเนี่ยแบงก์ชาติเนี่ย เหมือนพูดบ่อยเหลือเกินเรื่องของเสถียรภาพเงินเสถียรภาพเงินแล้วก็เสถียรภาพการคลังของประเทศไทยนะครับว่าทำไมแบงก์ชาติถึงออกมาพูดบ่อยนะครับแล้วมันมีความสำคัญยังไงแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอมาดูปัจจัยที่มันปัจจุบันทันด่วนมากกว่าก่อนนะครับก็คือเรื่องของการส่งออกที่ตัวเลขเนี่ยรายงานออกมาเมื่อวานนะครับจริงๆ delay มาหลายวันมากเลย
อืม
ตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะมาตั้งแต่พฤหัสที่แล้วสักพักเลื่อนมาวันศุกร์ก็เอ๊ะทำไมยังไม่มาสักทีก็นั่งรออยู่บ่ายๆก็ยังไม่มาจนสุดท้ายเนี่ยมาเมื่อวันจันทร์นะครับแล้วก็ดูไม่ค่อยดีเลยลบเกือบ 11% year on year นะครับเดี๋ยวก็ขอเชิญทางEconomist นะครับเพียงทางพี่โกจาก ESU มาพูดรายละเอียดให้เราฟังกันดีกว่าว่าไอ้ตัวเลข export ลบ10กว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยแย่จริงหรือเปล่าแย่จากอะไรนะครับแล้วก็แนวโน้มข้างหน้าจะเป็นยังไงครับ
ครับพี่โก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทัศน์สวัสดีน้องไบรท์นะครับ ก็ <laughs> ตัวเลขส่งออกจริงๆก็อย่างที่ทัศน์เกริ่นไปนะครับ ก็มีกลิ่นมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนละที่การประกาศเนี่ยอาจจะค่อนข้างช้าแล้วก็ delay มาสักหลายวันเหมือนกันนะครับ แต่ตัวเลขที่ออกมาก็จริงๆทิศทางเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ผิดไปจากที่คาดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าใน report ของ ESU เราเองก็มองว่าการส่งออกในเดือนมีนาคมเนี่ยน่าจะพลิกเป็นติดลบนะครับ เพียงแต่ว่าการติดลบเนี่ยมันอาจจะเยอะกว่าที่เรามองไว้ไปพอสมควรนะครับ ซึ่งจริงๆไส้ในเนี่ยถ้าถามว่าติดลบจากอะไรนะครับ เป็นส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากเรื่องอะไรทำไมมันถึงลบได้เยอะขนาดนี้นะครับ ต้องลองมาดูในสไลด์ถัดมานะฮะ ก็จะเห็นว่าจริงๆการส่งออกถ้าเราแบ่งเป็นรายหมวดนะครับ ในเกือบ10หมวดของสินค้าส่งออกสำคัญเนี่ยเราติดลบไป 9นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะ มีเพียงแค่พวกสินค้าเกษตรบางรายการเท่านั้นเองที่ยัง ดึงให้โดยรวมแล้วสินค้าเกษตรมันยังบวกได้อยู่นะครับ ก็ ทีนี้ถ้าดูเป็นรายตลาดด้วยนะครับในเมื่อรายสินค้าก็ว่าแย่แล้วสำหรับไส้ในนะครับรายตลาดเองก็เช่นเดียวกันนะในหน้าถัดมาเนี่ยก็จะเห็นว่าตลาดหลักส่วนใหญ่ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่น ยุโรปนะครับหรือแม้กระทั่งในอาเซียนเนี่ยก็ติดลบไปแทบจะทั้งหมดนะครับมีเพียงแค่การส่งออกไปสหรัฐเนี่ยที่ยังคงบวกได้สักประมาณ
อืม
2.5% นะครับแต่ 2.5% ที่ว่านี้มันก็ชะลอตัวลงมาจากเดือนก่อนเนี่ยพอสมควรเหมือนกันนะดังนั้นก็มันเป็นการสะท้อนภาพว่า อุปสงค์ในต่างประเทศเองก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับแล้วก็ไส้ในของการส่งออกเนี่ยในรายสินค้าเองก็อาจจะดูยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับบวกกับว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยปกติ การส่งออกนะครับพวกคำสั่งซื้อเนี่ยก็มักจะเข้ามาในเดือนมีนาทำให้ฐานของการส่งออกในเดือนมีนาเนี่ยปกติมันจะค่อนข้างสูงนะเพราะว่าในเดือนเมษาเนี่ยผู้ประกอบการเราอาจจะติดหยุดสงกรานต์นู่นนี่นั่นการส่งมอบสินค้าก็อาจจะทำได้น้อยลงหรือว่าทำได้ยากลำบากเขาก็จะมีการ front load การสั่งซื้อสินค้าเข้ามานะครับดังนั้นก็ตัวเลขเนี่ยมันมีเรื่องของฐานสูงเข้ามาด้วยนะฮะ
อืม
อีก
อืม
ปัจจัยหนึ่งก็คือการส่งออกพวกสินค้าที่เรียกว่าอัญมณีและเครื่องประดับนะครับซึ่งในไส้ในอันเนี้ยมันเป็นการส่งออกทองคำที่ในเดือนมีนาคมปี67ที่ผ่านมาเนี่ยที่เพิ่งรายงานนะครับทำได้ค่อนข้างแย่นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วก็เลยเป็นอีกปัจจัยกดดันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้จริงๆถ้าถามว่า ภาพทั้งหมดมันดูแย่ไปหมดเลยไหมมันไม่มีอะไรสดใสเลยเหรอนะครับเราต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าถ้าเราไปดูในรายสินค้าที่ย่อยลงไปอีกนะครับย่อยจากหมวดสินค้าลงไปเนี่ยไปดูในพวกสินค้าเกษตรที่เราเห็นว่ามันบวกได้ประมาณ
อืม
0.1% เนี่ยในสินค้าเหล่านั้นนะครับก็ยังมีภาพที่มันเป็นบวกอยู่บ้างนะครับอย่างเช่นการส่งออกข้าวการส่งออกพวกอาหารสัตว์เลี้ยง
ครับ
ทูน่ากระป๋องนะครับหรือว่าพวกเครื่องปรุงเนี่ยก็ยังถือว่าส่งออกไปได้ค่อนข้างดีนะครับจริงๆตรงนี้ก็อาจจะลิงก์กับพวกหุ้นในตลาดเราได้บ้างเหมือนกันนะอันนี้คงต้องถามน้องไบรท์นะครับว่ามันจะเป็นหุ้น
อืม
ในส่วนไหนบ้างนะครับ
ครับก็มี reflect ไปแล้วครับวันนี้ก็หุ้นอย่าง AAI นะครับเป็นส่งออกอาหารสัตว์ก็ทำ
ครับ
New High ในรอบ 52 วีคเลยนะครับ
อืมเห็นบวกแรงด้วยวันเดียวนี่เล่น10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอืม
เมื่อวานจะมีบวกแรงนะครับวันนี้ก็ยังบวกต่อนะครับอาจจะไม่ได้แรงมากครับแล้วคุณโกอยากจะสอบถามนิดหนึ่งว่ามองภาพเดือนที่เหลือของปีนี้อะครับมันจะเป็นยังไงครับจะแย่แบบนี้ไหมหรือว่าค่อยๆดีขึ้นหรือยังไงครับ
อืม อืม
จริงๆ ถ้าพูดถึงแนวโน้มข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะต้อง ไม่ได้ดูเพียงแค่ภาพของการส่งออกเพียงอย่างเดียวนะครับคงต้องไปดูว่าแล้วในภาพของการนำเข้าเนี่ยมันมีทิศทางเป็นยังไงบ้างนะครับในสไลด์หน้าถัดมาเนี่ยก็เรื่องของการนำเข้านะครับ สไลด์หน้า 16 นี่แหละนะครับไปก็เรื่องของการนำเข้านะครับจริงๆมันค่อนข้างลิงก์กับภาคของการส่งออกบ้านเราเหมือนกันนะเพราะว่า
ครับ
สินค้าบางรายการเนี่ยเรามีการนำเข้ามาก่อนเพื่อที่จะเอามาผลิตแล้วก็ re-export ออกไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็มาดูก็จะเห็นได้ว่าการนำเข้าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการนำเข้าสินค้าทุนที่ยังค่อนข้างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นภาพที่มันเป็นระยะกลางเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะ3เดือน6เดือนข้างหน้าเนี่ยมันยังไม่ได้ดูแย่อะไรนะครับเพียงแต่ว่าถ้าในส่วนที่เป็นการนำเข้าสินค้าวัตถุดิบแล้วก็
อืม
สินค้าขั้นกลางเนี่ยในปรากฏว่าในเดือนมีนามันดันติดลบนิดหน่อยนะครับดังนั้นก็
อืม
ภาพในอีก 1-2 เดือนข้างหน้านี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นการฟื้นตัวที่มันชัดเจนมากนักแต่ว่าเรายังมีมุมมองที่ค่อนข้าง positive กับการส่งออกในช่วงที่เหลือในช่วงครึ่งปีหลังนะครับคิดว่าน่าจะสามารถกลับมาเติบโตได้น่าจะสดใสขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานี้นะครับแล้วก็ทั้งปีนี้เนี่ย ESU เรามองการส่งออกใน บ้านเราน่าจะโตได้สักประมาณ 2-2.6% นะครับอาจจะเยอะกว่าที่
อืม
กระทรวงพาณิชย์เขาคาดการณ์นิดนึงแต่ก็ตัวเลขเอาจริงๆถ้าต่างกันแค่ 1% เนี่ย by value แทบจะไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นนะครับก็มีปัจจัยที่ต้องติดตามอย่างเช่นที่กระทรวงพาณิชย์เองเขาก็เมนชั่นขึ้นมาว่าปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์นะครับเรื่องของการทะเลาะกันตรงแถวตะวันออกกลางอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีผลนะครับในการทำให้การส่งออกเนี่ยมันยากลำบากแล้วก็เรื่องของ demand ต่างๆมันอาจจะชะลอออกไปนะครับแต่ต้องบอกว่า ตัวปัจจัยด้านภูมิรัฐศาสตร์เองเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้การส่งออกสินค้าเกษตรโดยเฉพาะพวกอาหารของบ้านเราเนี่ยยังมีความน่าสนใจนะครับแล้วก็แนวโน้มอาจจะยังสามารถเติบโตได้ต่อเนื่องอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม ด้านบนนี่การนำเข้าพอดูเป็นรายชนิดแล้วเนี่ย fuel เนี่ยหรือพวก เชื้อเพลิงเนี่ยน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับโต
เพราะเงินบาทอ่อนนี่เกี่ยวไหมครับ
น่า
อันนี้
น่าจะมีผลใช่ไหมครับ
อัน ใช่น่าจะมีผลบ้างครับเพราะว่าถึงแม้ตรงนี้มันจะเป็น value ที่เป็น ดอลลาร์แต่ว่าการที่ค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยมันก็มีผลเหมือนกันในแง่ของเรื่องพวก trade balance อะไรต่างๆที่เราต้องเอาเงินเนี่ยจำนวนมากขึ้นในการไปซื้อมานะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการแบบพอมองไปข้างหน้าว่าเดี๋ยวเงินบาทจะอ่อนมากขึ้นบางทีผู้ที่ต้องการนำเข้าเนี่ยยังไงสัก3เดือน6เดือนข้างหน้าเนี่ยเขาอาจจะเร่งนำเข้ามาก่อนเพื่อที่ว่าป้องกันว่าเดี๋ยวถ้าบาทอ่อนไปไกลเกิน
อืม
ต้นทุนการนำเข้ามันก็จะสูงขึ้นมานะครับอาจจะมีบางส่วนเหมือนกัน
ส่วน Capital Goods นี่จริงๆเหมือนเราเห็นแนวโน้มมาสักประมาณตั้งแต่ต้นปีเนี่ยแล้วใช่ไหมตั้งแต่ประมาณหลังปีใหม่เนี่ยโดยเฉพาะถ้าไปดูอย่างพวกตัวเลขของแบงก์ชาติด้วยเนี่ยเราเริ่มเห็นว่า CapU เนี่ยCapital Utilization หรืออัตราการใช้ประสิทธิภาพของเครื่องจักรไทยเนี่ยหลังๆเนี่ยเดือนล่าสุดเนี่ยเริ่มฟื้นตัวนะครับแล้วเราก็เริ่มนำเข้าพวกเนี่ยสินค้า Capital Goods เนี่ยเหมือนกับว่า sector ในไทยเนี่ยเริ่มเตรียมพร้อมที่จะผลิตหรือกำลังผลิตบางอย่างมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้เวลามี lag time สักนิดหนึ่งที่ว่าเดี๋ยวเรื่องการส่งออกเนี่ยออเดอร์เนี่ยอาจจะเข้ามาแล้วแต่ว่าไอ้การส่งออกจริงเนี่ยมันอาจจะ delay หน่อยอาจจะเริ่มมาตั้งแต่ประมาณกลางปีถึงท้ายปีนะครับ
ครับ
โอเคก็ส่งออกไทยก็รวมๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็คือจริงๆ headline เนี่ยดูแย่ด้วยแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของ อาจจะปัจจัยชั่วคราวอย่างเรื่องของการส่งออกตัว อัญมณีนะครับพวกทองคำเนี่ยพวกนี้มันไม่แน่ไม่นอนเราอาจจะต้องตัดตรงนี้ออกไปนะครับแล้วก็ ยังมีส่วนที่ดีอยู่บ้างนะครับก็คือเรื่องของการเกษตรอย่างที่ผมเคยเอาตัว Index ที่เป็นราคาสินค้าเกษตรโดยรวมมาให้ดูเหมือนกันว่าหลังๆเนี่ยมันเริ่มเหมือนจะ bottom ไปแล้วนะครับคือมันอยู่ในขาลงมาตลอดประมาณ 2-3 ปีนะครับแต่สัก 2-3 เดือนเนี่ยดูเริ่มจะไม่ได้ทำจุดต่ำใหม่แล้วนะครับเราก็อาจจะได้เรื่องของราคาเนี่ยบางอย่างก็มาด้วยแล้วก็ดูแนวโน้มตรงนี้เนี่ยก็ยังน่าจะไปต่อได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ในขณะที่ฝั่งอื่นๆเนี่ยการส่งออกก็คิดว่าน่าจะโดยรวมเนี่ย เริ่มกลับมาได้ในช่วงครึ่งปีหลังแล้วก็ปีนี้เนี่ยก็น่าจะจบที่เป็นบวกนะครับสัก 2% กว่าๆโอเค ก็
ครับจริงฟังอย่างนี้ก็คือไอเดียถ้าซื้อหุ้นเนี่ย ก็จะเป็นอย่าง TU นะครับผมไทยยูเนียนฟู้ดนะครับก็ส่งออก
อืม
ทูน่ากระป๋องอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีอาหารสัตว์ด้วยนะครับ
อืม
AAI นะครับ ITC พวกนี้ก็ เป็นตัวที่น่าสนใจเลยนะครับในการซื้อลงทุนฟังจากคุณโกและคุณทันแล้วก็ โอเคเลยนะแนวโน้มใช้ได้เลยฮะ
โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้ก็ขอบคุณพี่โกมากครับโอเค
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวแวะ ทักทายคุณผู้ชมก่อนนะครับก็สวัสดีครับคุณ Little Bird ครับคุณสุดคนึงครับแล้วก็มีคนดังนะครับมีคุณคัลแลนครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
คุณคารันมีชมคุณทันนะความรู้ดีมากนะครับ
ขอบคุณครับ
คุณไพศาลมีสอบถามคุณทันนิดหนึ่งครับว่า
ครับ
ต้นทุนการผลิตน้ำมันของ Shale Oil กับของอาหรับอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
รอบที่แล้วเราคุยกันเรื่อง Shale Oil ของสหรัฐใช่ไหมครับที่ผมบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันต้นทุนการขุดเจาะที่นู่นเนี่ยอยู่สักประมาณไปปาไป60กว่าๆดอลลาร์กันแล้วก็เลยอาจจะต้องการราคาน้ำมันที่สูงอย่างน้อย70เนี่ยอาจจะดูผมดูมันดูจวนตัวไปนะครับอาจจะต้องการสัก75-80ขึ้นไปแล้วถ้าเทียบกับอาหรับเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ครับการขุดเจาะน้ำมันดิบในตะวันออกกลางเนี่ยมันจะมี ต้นทุนจริงๆกับ ผมเรียกว่ายังไงดีต้นทุนแฝงหรือต้นทุนในเชิงปฏิบัติอีกอันหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องบอกว่า1ต้นทุนจริงๆนะครับในตะวันออกกลางเนี่ยถูกมากนะครับ สัก ถ้าเอาแบบสัก10ปีที่แล้วเนี่ยน่าจะประมาณ10ดอลลาร์ครับ10ดอลลาร์ต่อ1บาร์เรลทุกวันนี้เนี่ยก็ขึ้นมาบ้างนะแต่ว่าไม่เกิน20ไม่เกิน20ดอลลาร์ครับ แล้วแต่ประเทศนะครับก็อาจจะมีเหวี่ยงไปบ้าง15 14 17อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนั้นเนี่ยคือ1คือต้นทุนที่เป็นต้นทุนการขุดเจาะจริงๆนะครับแต่ว่าที่อาจจะให้ความสนใจมากกว่าเนี่ยคือที่เป็นต้นทุนที่อาจจะมี implication ในเรื่องของการผลิตมากกว่านะครับเพราะว่าต้องบอกว่า1สหรัฐเนี่ยเขาเป็นประเทศใหญ่ที่ไม่ใช่เป็นประเทศที่ผลิตแต่พลังงานแล้วก็ส่งออกอย่างเดียวนะในภาพเศรษฐกิจ แต่ว่าประเทศตะวันออกกลางหลายๆประเทศเนี่ยเศรษฐกิจเขาพึ่งการส่งออกน้ำมันเป็นสำคัญหลังๆเนี่ยเขาลดการพึ่งพิงลงมาเยอะแล้วนะครับอย่างล่าสุดซาอุผมเข้าใจว่า GDP เขาเนี่ยเป็นประมาณครึ่งๆหนึ่งแล้วคือการส่งออกเขาเนี่ย 50% เนี่ยเป็นน้ำมันอีก 50% เนี่ยเป็นอย่างอื่นไปแล้วนะครับประเทศอื่นๆใน OPEC ก็เช่นกันนะครับปัจจุบันเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเคยส่งออกคิดการส่งออกน้ำมันเขาเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนแบบใหญ่มาก 80-90% ของการส่งออกทั้งหมดหลังๆเนี่ยลดกันมาทั้งหมดแล้วนะครับ OPEC เฉลี่ยทั้ง OPEC เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50-60% แต่ว่ามันก็ยังใหญ่มากอยู่ดีนะครับถ้าบอกว่าการส่งออก 50% เป็นน้ำมันเนี่ยดังนั้นเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ย มันส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศในตะวันออกกลางเนี่ยเยอะกว่านะครับแล้วก็ราคาน้ำมันเนี่ยมันก็คือรายได้ของรัฐบาลเขาด้วยนะครับมันก็เลยมีอีกดัชนีหนึ่งที่หลายๆสำนักวิเคราะห์เนี่ยเขาทำขึ้นมานะครับอย่างเช่นหลักๆก็ IMF นะครับเขาจะมีต้นทุนที่บอกว่าไอ้แผนการคลังของประเทศในตะวันออกกลางเนี่ยหลักๆก็ซาอุนะครับราคาน้ำมันต้องอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ถึง รัฐบาลซาอุเนี่ยจะไม่ขาดดุลทางการคลังนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย เข้าใจว่าเป็นราคาดูไบนะครับดูไบกับเบรนท์เนี่ยจะใกล้ๆกันเข้าใจว่าเกือบไปเกือบๆ90ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลแล้วนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยรัฐบาลอย่างซาอุเนี่ย เขามีความมุ่งมั่นมี ambition แล้วในการแบบจะต้องใช้จ่ายเยอะเพื่อสร้างแบบโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ในประเทศนะครับมันก็เลยดึงให้ว่า ถ้าอยากได้ราคาน้ำมันที่ ไม่ทำให้เขาขาดดุลทางการคลังเนี่ยจริงๆน้ำมันต้องไปอยู่ต้องเหนือกว่า80ครับอาจจะ80ถึง90ตรงนี้มันก็เลยเป็นเรียกว่าเป็นต้นทุนแฝงต้นทุนอีกทางหนึ่งที่มันเข้ามากดดันนะไม่ใช่แค่ว่าเขาขุดขึ้นมา20เนี่ยเขา enjoy ว่าจริงๆขาย40ขาย50ก็กำไรครับแต่ว่าขาย50เนี่ยกำไรตรงๆเนี่ยกำไรแน่นอนเทียบกับค่าขุดเจาะแต่ว่าถ้ามองในภาพใหญ่ของประเทศเนี่ยขาดทุนนะครับคือขาดดุลทางการคลังนั่นเองก็เลยจะบอกว่ามันก็มี2ต้นทุนนะครับก็คือถ้าถามว่า range ที่ ตอนนี้มันก็ใกล้ๆกันเลยถ้าถามว่าอเมริกากับทางตะวันออกกลางเนี่ยอยากให้น้ำมันมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยก็คือไม่ต่ำกว่าประมาณ80นะครับก็แล้วก็ไม่สูงเกินไปไม่สูงกว่าสัก90 90กลางๆหรือ100อะไรเงี้ย80ถึง100เนี่ยมันก็จะเป็นกรอบกว้างๆที่ ผู้บริโภคเนี่ยยังรับได้ในขณะที่ผู้ผลิตเนี่ยก็ค่อนข้าง enjoy นะครับ